แฟนคลับปรบมือให้นกสินจัย เปลี่ยนรูปมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ปกป้องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยังมีคนชื่นชม แฟนคลับลุกฮือนกสินจัยไม่แคร์กระแสประชาชนลงภาพนี้พร้อมโดนถล่มเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาที่ผ่านมากลุ่มไทยรักษาโพสต์ข้อความเชิญชวนร่วมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์โดยการพิมพ์ข้อความพร้อมติดแฮชแท็กมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มีแก้ไม่มีกู ที่เฟซบุ๊กส่วนตัวหรือแสดงออกผ่านการคอมเมนต์ที่โพสต์ว่าดังที่แถลงการร่วมใน เอ็ม โอ ยู ที่ไม่มีเรื่องการแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นั้นเป็นที่ประจักษ์ถึงการยอมรับในเสียงส่วนมากของประชาชนอีกหลายล้านคนที่ไม่ได้เลือกพรรคก้าวไกลเข้ามาซึ่งมีจำนวนมากกว่าหลายเท่าตัวจากจำนวนผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านคนและจากเสียงต่อต้านของผู้มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลนั้นอันไม่ต้องการให้ภารกิจของรัฐบาลทุกพรรคกระทบต่อรูปแบบการของรัฐและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่สักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ดังนั้นด้วยมือและหัวใจของท่านเองขอให้ช่วยกันแชร์โพสต์นี้และพิมพ์ข้อความแสดงความคิดเห็นมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มีแก้ไม่มีกูลงใต้คอมเมนต์ของโพสต์นี้หรือคัดลอกภาพและข้อความนี้ออกไปโพสต์ในเพจหรือเฟซบุ๊กส่วนตัวของท่านสร้างเสียงจากประชาชนเชิงสัญลักษณ์ร่วมกันเพื่อไม่ให้ฝ่ายการเมืองใช้อำนาจทางการเมืองโดยมิชอบอันจะก่อให้เกิดความอ่อนแอลงของสถาบันที่ร้อยเรียงอยู่กับความมั่นคงความสงบสุขร่มเย็นของประเทศและประชาชนกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างกว้างขวางอันมิได้เป็นอนาคตใหม่ที่คนไทยฝันอย่างแท้จริงทางด้านแฟนเพจแห่คอมเมนต์พร้อมติดแฮชแท็กกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คอมเมนต์และมียอดแชร์ สามร้อยยี่สิบแปด ครั้งนอกจากนี้ยังมีคนดังอย่างนกสินจัยเปล่งพานิชออกมาแสดงจุดยืนร่วมด้วยการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์อินสตาแกรมเป็นข้อความเขียนว่า Save มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และมีพื้นที่เป็นสีเหลืองหรือนายบุญยอดสุขถิ่นไทย สสแบบบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาติลำดับที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งได้เปลี่ยนรูปภาพหน้าปกบนเฟซบุ๊กเป็นรูปแบบเดียวกัน